ข่าวนี้เป็นข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์อีกแล้วครับ ภาพล่าสุดที่ทางเจมส์เวบบ์ถ่ายได้นะครับ ในเว็บไซต์ของเมืองนอกเนี่ยนะฮะ space dot com เนี่ยเขาพูดไว้เป็นสำนวนที่ดีมากเลยนะ ผมชอบมากเลย เขาพูดว่าเราใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศส่องและถ่ายภาพออกไปในอวกาศ เพราะอะไร เพราะเราต้องการคำตอบว่าจักรวาลคืออะไรถูกไหมครับ แต่บางครั้งนะครับ ภาพที่เราส่องไป แทนที่เราจะได้คำตอบ กลายเป็นว่าเราได้คำถามเพิ่มขึ้นมา อย่างภาพนี้ครับ เราส่องไปแล้วเราเห็นดาวเป็นรูปเครื่องหมายคำถามแบบนี้เลย คุณผู้ชมจะอาจจะงงไอ้นี่มันสำนวนอะไรกันเนี่ย ถ้าเราต้องการคำตอบเราอาจจะได้คำถามที่เพิ่มขึ้นมามากมาย นี่โอ้ผมชอบสำนวนฝรั่งนี้มาก สุดยอดจริงนะ space dot com ก็เขียนไว้ดีมากนะครับ กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ครับ ผลงานของเขาเนี่ยสร้างความตื่นตาตื่นตะลึงให้กับมนุษย์โลกเราอีกแล้วนะครับ เป็นผลงานภาพถ่ายสักประมาณปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ได้จับภาพของ คือคือให้ดูภาพใหญ่ก่อนนะครับคุณผู้ชม ภาพใหญ่ ภาพใหญ่คือภาพนี้นะฮะ ภาพใหญ่ภาพนี้จะเห็นเป็นการก่อตัวของดาวฤกษ์นี่คุณจะเห็นว่ามีเนบูล่านะครับกำลังถูกดูดรวมเข้ามาแล้วก็จุดตรงกลางเนี่ยนะครับ จุดที่เป็นศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงที่เป็นการรวมตัวกันอยู่ตอนนี้เนี่ยมีประกายแสงสีแดงส่องสว่างมาเป็นแฉกสี่แฉกนี่เราทำให้เราเห็น center ของแรงโน้มถ่วงอย่างดีเลยนะครับ แสดงว่านี่คือดาวฤกษ์ที่กำลังจะก่อตัวขึ้น แล้วก็มีการฟิวชั่นกันเกิดขึ้นข้างในนั้นแล้วนะครับไฮโดรเจนนะครับ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง ฟิวกันไปฟิวกันมาจนกลายเป็น เอช สาม เอช สี่ เอช สาม กับ เอช สี่ ฟิวกันปุ๊บเนี่ยกลายเป็นปฏิกิริยาฟิวชั่น เกิดเป็นแรงพลังงานที่ทำให้มีการส่องสว่างออกมา แล้วก็จะดูดเอาเนบูลาหรือว่าแร่ธาตุต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นครับเข้ามารวมกันเป็นดาวฤกษ์ในที่สุด นี่คือภาพจุดเริ่มต้นของดาวฤกษ์ที่ทางกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เวบบ์ถ่ายได้นะครับโอ้ถือเป็นภาพที่มีคุณค่าอย่างมากๆเลยนะครับ เราดูแล้วเราก็รู้สึกว่า โอ้นี่ไง ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันก่อตัวเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นดวงอาทิตย์เราเนี่ยจุดเริ่มต้นมันคล้ายๆอย่างนี้แหละ นี่คือภาพตัวอย่างที่เราถ่ายได้นะครับ แต่ในภาพอันกว้างใหญ่ไพศาลและสวยงามนี้นะครับ เรากลับไปเจออีกสิ่งหนึ่งครับที่สร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์มากๆนะครับ ซูมเข้าไปด้านล่างของภาพนะครับนะฮะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีจุดเล็กๆอยู่อ่าเขาจะมีภาพที่เขาขยายขึ้นมา แล้วก็จะมีจุดชี้อยู่นะครับว่ามันมาจากจุดเล็กๆนี้พอเราซูมเข้าไปอ่าถ้าดูจากภาพใหญ่เลยเนี่ยไม่เห็นหรอก แต่พอซูมเข้าไปเยอะๆนะฮะขยายกำลังขยายเข้าไปเยอะๆ เราจะเจอแสงที่เป็นรูปคล้ายๆกับเครื่องหมายคำถามครับ question mark นี่คือสิ่งที่ถ่ายได้เลยนะนี่ไม่ใช่กราฟิกมาทำครับ อยู่ดีๆเรามีเครื่องหมายคำถามขนาดใหญ่ อยู่ในอวกาศอย่างนี้ได้ยังไงนะฮะ สร้างความงุนงงให้กับนักวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะครับนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเออเราก็ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยนะครับตอนนี้กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะครับว่าภาพนี้คืออะไรทำไมมันถึงเป็นรูปทรงนี้ได้ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปหลากหลายนะครับโดยที่หลายคนก็วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับว่าภาพนี้อาจจะเป็นภาพของ ปฏิสัมพันธ์ของกาแล็กซี่นะฮะ บางท่านก็บอกว่านี่คือสองกาแล็กซี่ที่กำลังวิ่งเข้าหากันแล้วก็รวมตัวกันแต่ที่แน่ๆสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์บอกได้ก็คือแสงที่เกิดขึ้นในภาพเป็นแสงที่ค่อนข้างแดงนะครับเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ Redshift ก็คือมันเป็นแสงที่มีอายุยาวนานมากแล้วแล้วก็อยู่ไกลมากๆนะครับ อาจจะเป็นสองกาแล็กซี่ที่กำลังชนหรือรวมตัวกัน แล้วก็อยู่ไกลจากเรามากๆเพราะว่ามันขึ้นเป็นแสงสีแดงเป็นปรากฏการณ์ Redshift แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่นักวิทยาศาสตร์เคยเห็นภาพแบบนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นกาแล็กซี่ก็จะเป็นวงวงฝุ่นฝุ่นหมุนกันเป็นหางหางหรือว่าก็เป็นดาวสุกสกาวส่องสว่างมาเป็นแฉกแฉกใช่ไหมครับเรายังไม่เคยเจอรูปทรงนี้มาก่อนนี่ถือเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับซึ่งต้องยอมรับนับถือกล้องโทรทัศน์อวกาศอย่างเจมส์เว็บเลยนะครับเปิดโลกเปิดจักรวาลเปิดเอกภพให้นักวิทยาศาสตร์บนโลกเราเนี่ยได้เห็นสิ่งต่างๆมากมายแล้วก็จะนำพาซึ่งความรู้มากมายมาเกี่ยวข้องนะครับวันนี้ยังไม่มีคำตอบให้แต่เชื่อได้ว่าถ้าเรามีกำลังขยายที่สามารถซูมเข้าไปได้อีกส่องเข้าไปได้ใกล้อีกนะครับแล้วก็ ขยายดูว่า ภาพเครื่องหมายคำถามนี้อวกาศกำลังถามคำถามอะไรเราหรือจะเป็นการส่งสัญญาณมายังโลกนะครับว่า มนุษย์โลกรู้ไหมว่าตรงนี้มีอะไรอยู่ <laughs> แน่จริงเดินทางมาหาเราสิโอ้โหไกลขนาดนั้นไม่น่าจะไปถึงได้นะครับบางคนก็อาจจะกังวลโอ้โหกาแล็กซี่สองกาแล็กซี่กำลังจะชนกันอย่างนี้เนี่ยอาจจะเกิดแรงระเบิดมาถึงเราไหมเออไม่ต้องห่วงครับนะฮะลำพังที่เราอยู่เนี่ยนะฮะทางช้างเผือกมิลกี้เวย์ของเราเนี่ยอีกหน่อยมิลกี้เวย์ของเราก็จะไปชนกับอันโดรเมดาเป็นอีกกาแล็กซี่หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ ไม่นานครับประมาณ ห้าหก พันล้านปีเดี๋ยวก็ชนกันแล้วนะครับแล้วคนที่กังวลว่าตอนชนกันเนี่ยมันจะอันตรายถึงชีวิตเราหรือไม่ไม่ต้องห่วงครับพวกเราทุกคนเนี่ยตายหากันไปก่อนหน้านี้นานแล้วครับ
ล้ำหน้าโชว์